สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
กำลังจะมาล่องแพค่ะ
ล่องแพครับไหนขอดูหน่อยอยู่ไหนแม่อยู่ไหน
Komol Corner ค่ะ
Komol Corner ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดินเข้าไปเลยข้างในมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยนะคะ
ค่ะมาเลยค่ะ ว้าว ว้าว
นี่คือจุดที่ เราจะลงแพกันนะคะ
ลงเรือ
โดดลงไปเลย
ไหนขอดูหน่อยซิ
น้ำใส
น้ำใสมากเลย
น้ำมันน่าเล่น
โอ้น้ำใสมากอ่ะ
ค่ะ
น้ำอะที่เนี่ยน่าเล่น
นี่ก็ลึกนะเนี่ย
โอ้นี่ก็ลึกแล้วนะ
<laughs> ดูอย่างนี้ก็ลึกแล้วนะเนี่ย
นี่ก็ลึกแล้วนะ ดูดิ
เฮ้ยจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำ
ไหนจิงโจ้น้ำ
จิงโจ้น้ำ
ไปแล้วจ้า นี่ดูลีลาพี่เขาครับโอ้โหโปรมาก นี่เป็นไง พี่เขาเข้าโค้งสวยมาก
พี่กองค่ะ
ต่อไปจะเป็นด่านโหดด่านนี้ขึ้นชื่อว่าน้ำเชี่ยวสุดๆไปเลย เตรียมตัว
เตรียมตัวค่ะ
ไปแล้วจ้า
โอ้กางเกงเปียกไปทั้งตัวเลย
ตึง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 สังเกตผู้ร่วมทางหน่อยครับเป็นยังไงครับผู้ร่วมทาง ผู้ร่วมทางบอกเย็นมากผู้ร่วมทางก็เป็นไงครับ
เย็นสุดๆเลยค่ะ
แต่ดูหน้าเหมือนไม่เย็นเลย
เย็นมากเลย
แมว ราดน้ำหน่อยจ้า
โอ้ย เนี่ยนะ
ราดน้ำหน่อยจ้า
เนี่ยนะมันไม่ชอบ เฮ้ยพอ
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ถ้าลงเรือเยอะเกินไป
เก๊กฮวยแก้วใหญ่ๆแช่เอาไว้โอ้ยหลบก่อนด้วย
เอาไว้อยู่ใน
<laughs> ใส่ตู้เย็นโอ้ยของขวัญก็ผ่านมาเห็นของขวัญก็ผ่านมาเห็นโอ้ยทำไมเร็วทำไมมันเร็ว <laughs> เปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยเซิร์ฟ ไปเลย ไปเลย ใช้งานเมียหน่อย เร็วๆ
แล้ว
พายช้ามากเลยนะ ใช่ไหมแม่เนี่ยช้ามากเลย นานแล้วนะ เร็วๆสายหน่อยสายหน่อยสายหน่อย พาย paddle board มันธรรมดาไป พาย SUP ไม้ไผ่ดีกว่า
เฮ้ยแม่พายเร็วๆ
แมวแมวแมว
เดี๋ยวโดนแซงนะ
แซงแล้วแซงแล้ว
ไม่มีปลาเยอะด้วยนะ ดูดิ
แค่นี้เอง
ลงไปเดินเดินในน้ำก็เดี๋ยวนะแม่ดูเนี่ยลึกแค่ไหน แม่ลงไปเลย
เย็นนะหนาวอ่ะ
โอ้ยน้ำใสมากอ่ะ เป็นไงบ้างคะเปรี้ยวไหมคะหวานชื่นใจ เป็นไงคะเล่นมาเหนื่อยๆได้ผลไม้เย็นๆ แจ่มเลย แล้วคนนี้ยังไงคะขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะจบแค่นี้จบแค่นี้ค่ะโอเคค่ะคนนี้เป็นไงคะความรู้สึกหน่อยคะ
แมว สนุกมากก็
เอาแล้วฟันหายไปไหนคะเนี่ย ไม่ได้เอามา
ฟันหลุดไวค่ะ
ไม่ได้เอามาคะ
ฟันหลุดค่ะ
อยู่ที่บ้าน
ฟันหลุดค่ะ
แววแววแวว ขอหน้าเปรี้ยวทีนึงครับ เยี่ยมเลยครับบ๊ายบาย